สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้จอยคนเดิมมาเพิ่มเติมความแซ่บแล้วค่ะมื้อนี้จอยได้หยังมาแซ่บนะคะเนาะนี่ค่ะตำเหลาปูไส่หมึกกรอบค่ะ ค่ะก่อนสิกินนะคะมื้อนี้จอยมีขอรีวิวครีมจักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะมีคนหลายคนถามมานะคะเนาะว่าจอยเป็นหยังยังค่อยหน้าสวยหน้าใสขึ้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะจอยมีตัวซอยที่ดีนะคะเนาะทั้งๆที่จอยก็ไปทะเลเกือบทุกมื้อตากลมตากแดดทุกมื้อค่ะหน้าจอยก็สิเป็นฝ้าหน้าจอยก็สิหมองคล้ำเนาะค่ะเนาะจอยได้ตัวนี้จอยใส่มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เป็นยังหน้าจอยยังดูดีขึ้นค่ะครีมตัวนี้เพิ่นสิมีชื่อว่า Solution Melasma ค่ะ เป็นสารสกัดจากต้นอ่อนของถั่วแล้วก็เม็ดองุ่นค่ะ เป็นครีม 3 in 1 เนาะค่ะเนาะรักษาฝ้าจุดด่างดำแล้วก็สิวค่ะ ใส่แล้วหน้าจะสวยจะใสไล่สิวไล่ฝ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะครีมตัวนี้หาซื้อได้อยู่ไสเนาะค่ะเนาะซื้อได้อยู่ตามเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านทุกสาขานะคะเนาะเซเว่นเปิดมื้อใดก็ซื้อได้มื้อนั้นล่ะค่ะ ราคาอยู่ที่ซองละ49บาทค่ะรีบๆไปซื้อมาใส่กันนะคะเนาะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีกระเทยก็ใส่ได้ค่ะ ความสวยบ่รอนะคะเนาะ มาค่ะมาเข้าเรื่องของเฮากันเลย ได้เวลาแซ่บแล้วค่ะอย่าลืมไปซื้อมาใส่ด้วยค่ะในเซเว่นนะคะเนาะมีจำหน่ายในเซเว่นค่ะซองข้างล่างจะเป็นสีฟ้าข้างบนจะเป็นสีบรอนซ์ค่ะแต่ว่าอันนี้มันอันถึกแสงนะคะเนาะมันก็เลยบ่ชัดปานใดคล้ายๆกับสีขาวแต่ว่าของจริงนะมันจะเป็นสีน้ำเงินกับสีบรอนซ์ค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลย ใส่ทัพพีค่ะจอยบ่ได้ใส่ช้อนนะคะเนาะมันสดบ่ใส่ใจค่ะ นัวขนาดค่ะ พี่น้องคะ ผักค่ะ ชะอมค่ะขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ของมักของแซ่บค่ะ ตำเหลาค่ะมื้อนี้ตำเหลาเสียอย่างเดียวค่ะลืมจอยลืมซื้อขนมจีนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มันดูดปูน้ำจอย แซ่บแซ่บจ้ะเผ็ดแซ่บนัว เสียดายค่ะบ่มีขนมเส้นเนาะ จักสิใส่ไผไปซื้อหรอคะ ไปซื้อขนมเส้นให้จ้อยนะคะ <laughs> น้องจะมาแซ่บนำกันค่ะ มาหยุมนำกันค่ะ ผู้ละขาสองขา ผู้ละโตสองโตค่ะ ปูนี่ค่ะ แซ่บอีหลีเลยค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้เด้อค่ะ ครีม ซื้อเร็วสวยเร็วค่ะ ซื้อช้าสวยช้าค่ะ ช้าบ่หมดดอกค่ะ แต่ว่าอดสวยค่ะ โอ้ย มันก็กินยากแท้ล่ะ ใส่ช้อนโลกบ่จำเนาะค่ะเนาะ ใส่ทัพพีนี่ล่ะ <laughs> สะใจค่ะ กินยากค่ะ แต่ว่าแฮ่งแซ่บเนาะค่ะเนาะ เพื่อความแซ่บ มันจะเป็นหมึกกรอบเลยค่ะ หนวดมันค่ะ ใส่มือเนี่ยจ้ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ อีสานขนานแท้ค่ะ อีสานขนานแท้ นี่อีสานขนานแท้ค่ะ อย่าว่าจอยซกมกเด้อค่ะ <laughs> มันเป็นความจริงค่ะ อย่าดูถูกจอยค่ะ โอ้ย อย่าดูผิดจอยค่ะ ดูถูก นี่ค่ะ ซกมก เสียดายบ่มีข้าวปุ้นค่ะ อู้ เสียดายแฮง จอยก็ลืมซื้อค่ะ คานออกไปอีกเนาะค่ะเนาะ กินยากแต่ว่าก็มักค่ะ อิหยังที่มันกินยากๆนี่มันเร้าใจเลยค่ะ หวานครับ ปูหวานหวานค่ะ ผักชะอมบ่สวยค่ะมื้อนี้ สงสัยเขาเจ้าสิเอาผักชะอมมันค้างคืนนะคะ มาขายให้จอย จอยก็บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สั่งเขาเจ้าหยิบให้เขาเจ้าก็หยิบ มันหล่นแหมค่ะ บ่ทันได้จับอยู่หล่นเหรอ ร่วงโรยตามสังขารเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นหยังคือซดดีแท้ บ่ย้านแสบท้องบ่ติจ้ะ แสบท้องเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> เอาความแซ่บความนัวไปก่อนค่ะ จอยเสียดายค่ะ เสียดายที่จอยบ่มีขนมเส้นอย่างเดียวค่ะ กินชะอมหรือว่ากินผักขาถ้าบ่มีขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ มันก็จักสิไปกุ้ยกับหยังค่ะ เอาละค่ะ จอยสิลาไปแล้วค่ะ หลังจากเบิ่งคลิปจบแล้วค่ะเนาะก็อย่าลืมไปซื้อมาใช้เด้อค่ะเนาะซื้อมาติดบ้านไว้ติดกระเป๋าไว้อยากสวยอยากใสอยากดูดีอยากหล่ออยากมีเสน่ห์ขึ้น อย่าลืมค่ะ ไปซื้อมาใช้ค่ะ คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า